ส่งของครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปที่ Create Order นะครับ แล้วก็จะมีชื่อที่อยู่ลูกค้านะครับ ลูกค้าถ้าเคยส่งแล้วเนี่ยลูกค้าจะมีประวัติแล้วก็สามารถหาได้นะครับ ในประวัติของเรา แล้วเราก็ได้ประวัติเข้ามาเนี่ยคือประวัติเขา อันนี้คือที่อยู่ของเขา คือมันจะโชว์เบอร์เบอร์ทุกอย่าง
คือถ้าเคยลูกค้าเคยมาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ระบบเราจะเซฟไว้ให้
แล้วก็ add เข้าไป แล้วก็ create order พอ create order เสร็จแล้วปุ๊บ เราตอนนี้เราจะมามาปริ้นหน้าเอกสารนะครับ เราต้องดูขนาดของกล่องด้วยว่ากล่องนี้เหมาะสมสำหรับจะปริ้นหน้ากระดาษแบบไหนนะฮะ แต่ลักษณะกล่องแบบนี้เราจะปริ้นหน้า
อืม
เอ สี่ นะครับ
อืม
จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็กดสั่งงานปริ้นไปเลย
เนี่ยนี่เครื่องปรินเตอร์นะครับ การสั่งการนะฮะนี่ก็นี่รับที่ปรินเตอร์เลยนะครับ
จะออกมาเป็นแบบนี้
เรียบร้อยแล้ว ก็มาตัดแต่งหน่อยนะครับ
แล้วก็มาปิดที่หน้ากล่อง
อืมอย่างนี้นะฮะ
นี่นะครับ แล้วก็จะจะมาชั่งกิโล
อืม ชั่งน้ำหนักนะครับ
นะครับ
อืมมุดได้น้ำหนักแล้ว
แล้วก็จะเข้ามาที่หน้า Create Receipt
ครับตรงนะฮะเขียน receipt ใหม่นิดนึงผมไม่ชัด create นะครับอืดนะครับสักครู่อ้าวโอเคครับชัดแล้วครับ create receipt
จะเข้าหน้า Receipt แล้วครับ จะมีชื่อลูกค้า แล้วก็ใส่ชื่อลูกค้าเข้าไป ลูกค้าที่เป็นลูกค้าบ่อยแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วเข้ามาที่รายการนะครับผมพอที่รายการแล้วเนี่ยเราจะยิงบาร์โค้ดนะฮะยิงที่บาร์โค้ด ตัวเลขก็จะขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็จะพิมพ์ชื่อลูกค้าเข้าไปด้วยนะครับ
ครับ
พิมพ์ชื่อลูกค้าเข้าไปและน้ำหนัก เป็นน้ำหนักที่อยู่ที่ตาชั่งนะครับ
อืม
ห้าร้อยสามสิบห้าบาท ราคาจะเป็นหกสิบบาท
ห้าร้อยสามสิบห้ากรัมครับ
ครับผม
นะครับ
ห้าร้อยห้าร้อยสามสิบห้าครับ
ครับราคาอยู่ที่
สามสิบห้ากรัม ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาท
ครับ โอ้ห้าสิบบาทเองถูกจังครับ
แล้ว เราก็เพิ่มรายการเข้าไป ถ้าลูกค้ามีส่งรายการเดียวนะครับเราเพิ่มราคาเข้าไปรวมทั้งสิ้นคือราคานี้นะครับ ลูกค้าให้เงินสดมาหนึ่งร้อย แล้วก็ออกไปเสร็จ enter จะเป็นยอดเงินทอน
แล้วค่ากล่องนะครับ
ค่ากล่องถ้าลูกค้านำมาเองลูกค้าจะไม่เสียแต่ถ้าเราจะเป็นทำค่ากล่องเราต้องไปที่รายการ เนี่ยนะครับ เอารายการออกแล้วก็พิมพ์ ว่ากล่องขนาดไหน
อืม
นี่จะเป็นกล่องขนาดดีนะครับ
อืม
กล่องขนาดดีราคาสิบสองบาท แล้วก็เพิ่มรายการเข้าไปอีก
อืม อืม
เนี่ยนะครับ เพิ่มรายการเข้าไปอีกก็จะเป็นยอดทั้งหมดหกสิบสองบาท
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเงินสดห้าร้อยแล้วก็ออกไปเสร็จ
เอาไว้เสร็จนะฮะนี่ไว้เสร็จ
เป็นเงินทอนจริง
อันนี้ฮะ
นี่ใบเสร็จหน้าตาจะเป็นแบบนี้
ครับ
ก็คือเป็นเป็นเลข
อืม test อันนี้ถือว่าเป็นการ
เลข
test นะฮะ
ครับผมแล้วก็ขนาดกล่อง
ครับ
นะครับผมแค่นี้
ครับ
แล้วก็จะมียอดออกมา
ก็คือว่าน้ำหนักก็ต่างหากกล่องก็ต่างหากคิดรวมกัน
ครับ
นะครับเรามีการออกใบเสร็จได้เลยในโปรแกรมนะครับ
ครับผมแล้วก็เราก็กดปริ้นเข้ามา
ครับ นี่โอ้โหเครื่องปริ้นเร็วมาก อ่าเป็นอย่างนี้คือให้ลูกค้านะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็คือแปะหน้านี่คือ การทำงานนะครับของเครื่องปรินเตอร์การทำงานของการรับสินค้าหน้าร้านครับ โอเคครับ